โอเคครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Channel YouTube KTCGAMER มีจุดครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากที่ห่างหายกันไปวัน สอง วันนะครับผมเราก็ได้มาทำการอัปเดตแล้วก็มารีวิวข่าวสารใหม่ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมหาอัปเดตมาค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตสกินปืนนะครับผมแล้วก็อัปเดตแฟชั่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความเป็นไปได้เกี่ยวกับตู้ Diamond Royale ด้วยนะครับผมนะโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTCGAMER มีจุดของเราด้วยนะครับส่วนใครที่อยากรู้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับอัปเดตไหนที่น่าสนใจหัวข้อไหนที่เป็นประเด็นหลักนะครับหรือว่าข้อความไหนคอมเมนต์ไหนที่มีคนสนใจมากที่สุดนะครับผมนะผมจะรีบหาอัปเดตแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมได้รับฟังกันแน่นอนนะครับในคลิปต่อๆไปเอาละเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับขอมาแจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับ Free Fire Max นะครับสำหรับของรางวัลในการสร้างห้อง craft land นะครับตอนนี้เนี่ยเดินทางมาถึง ห้าร้อยห้าสิบสาม ห้องแล้วนะครับผมคุณดูครับก็อย่าลืมมาสร้างห้อง craft land กันด้วยนะครับผมเพียงแค่สร้างครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็จะปลดล็อกสกินปืนถาวรยกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าเกมมารับบัตรสุ่มได้แล้วนะครับผมส่วนตา Skull Punker แล้วก็สกิน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Skull Punker เนี่ยก็รอให้ครบก่อนละกันนะครับถึงจะมารับได้นะเอาล่ะอัปเดตต่อมาก็จะเป็นสกินปืนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกินปืนใหม่ล่าสุดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอีก สามถึงสี่ วันข้างหน้านะครับผมสกินปืนตัวไหนจะเข้ามานะครับเพราะว่าที่ต่างประเทศนะครับผมมีสกินปืนอยู่ประมาณสองตัวนะครับผมที่ถูกอัปเดตเข้ามานะซึ่ง สองตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็นทั้งเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟต่างประเทศนะครับผมนะก็เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกดีกว่านะครับผมตัวแรกจะเป็นสกินปืน เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองนะครับซึ่งสกินปืน เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้นะครับผมก็เขาบอกว่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ผมเห็นว่ามีบางเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนำสกินปืนตัวนี้เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับรูปร่างลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าเป็นตู้สุ่ม อี โว หรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะมีสกิน เอ็ม พี สี่สิบ ที่เป็น อี โว ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับผมนะ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้เนี่ยมาเป็นกระบอกเดียวเพียวๆเลยนะครับผมแล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งนะครับผมเป็นป้ายที่เวียดนามนะซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยที่ประเทศเวียดนามก็ยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับผมอาจจะเป็นเพียงแค่ป้ายโปรโมทเท่านั้นนะครับผมก็ รอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะเข้ามาตอนไหนนะครับผมนะเดี๋ยวรออีกประมาณวันสองวันเดี๋ยวผมมายืนยันให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับนะสำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับผมนะทุกคนครับเอาละต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงหัวข้อสกินปืนที่มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าจะเข้ามาในตู้สุ่ม Diamond เอ้ยไม่ใช่โทษทีจะเข้ามาในตู้สุ่ม Weapon Royale นะครับผมทุกคนครับก็จะเป็นสกินปืนอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมสำหรับสกินปืนที่จะเข้ามาในอัปเดตตู้สุ่มสกินปืน Weapon Royale นะครับนั่นก็คือสกินปืน เอ ซี แปดสิบ ใช่ไหม อ่าใช่ เอ ซี แปดสิบ นะครับสำหรับสถานะปืนนะครับผมก็จะเป็นระยะบวกสอง แมกกาซีนบวกหนึ่ง ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะครับซึ่งสกินปืนตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะก็เท่าที่ไปดูรีวิวมานะครับผมเขาก็บอกว่าสกินปืนตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นสกินปืนตัวแรกเลยนะครับผมที่มาในรูปแบบของตู้สุ่ม Weapon Royale ของปืน เอ ซี แปดสิบ นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมปืน เอ ซี แปดสิบ นะได้มีสกินตัวหนึ่งเข้ามานะครับผมที่เซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับเป็นสกินปืนที่จะต้องสุ่มโทเค็นนะครับผมเพื่อเอาไปแลกสกินปืนถาวรนะหรือว่าใครดวงดีก็ไปสุ่มได้ถาวรนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ครับทางทีมงานผู้พัฒนานะครับผมได้เล็งเห็นในส่วนของทางด้านสกินปืนตัวนี้ก็รู้สึกว่าปืนตัวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นปืนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ได้มีการนำสกินปืนตัวแรกออกมาแล้วนะครับผมว้าว สำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับผมก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมว่าจะเป็นสกินปืนตัวนี้นะครับผมในเซิร์ฟไทยของเรานะครับผมก็ตามตารางถ้าเกิดอิงตามตารางเนาะว่าสกินปืนที่จะเข้ามาในตู้สุ่มสกินปืนตู้ต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นสกินปืน เอ แปดสิบ นี่แหละนะครับผมหรือว่า เอ ซี แปดสิบ นะก็ รอติดตามรับชมได้นะครับผมเดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยผมจะรีบมาแจ้งแล้วกันนะครับผมนะก่อนที่น่าจะก่อนจะเข้ามาเซิร์ฟไทยวันหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมายืนยันอีกทีหนึ่งเนาะเอาละต่อมานะครับผมเราจะมารีวิวในส่วนของหัวข้อลูกซองควงกันบ้างนะครับผม เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมนะเราได้มีการคาดเคลื่อนนะครับผมเกี่ยวกับสกินปืนลูกซองควง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมที่เป็นสีทองนะทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้บอกมาว่าอ่ามันจะเข้ามาพร้อมกับกิจกรรมฉลองครบรอบ สี่ ปี FreeFire ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าในรอบนี้นะครับผมนะทางผู้พัฒนานะครับหรือว่าทางข้อมูลที่ผมไปหามานะครับเขาบอกมาว่าในวันที่ แปด เดือนตุลาคมนะครับที่ประเทศบราซิลนะครับผมจะมีการนำสกินปืนลูกซองตัวนี้เข้ามานะครับผมแล้วก็คาดว่าเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะนำเข้ามาภายในวันที่ แปด หรือว่าใกล้เคียงกับวันที่ แปด นั่นเองนะครับโดยที่กิจกรรมและวิธีการเล่นนะครับผมก็จะเป็นการเก็บสะสมโทเค็นนะครับเป็นลูกแก้วในตำนานนะหรือว่าโทเค็นในตำนานนะครับผมเก็บครบห้าลูกแล้วก็เอามาแลกได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับผมที่สกินหมัดตัวเอ่อสี่ปีใช่ไหมหมัดแห่งเสียงเพลงจะถูกนำกลับมาด้วยนะครับผมทุกคนครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าจะเข้ามาพร้อมกันกับเซิร์ฟเวอร์บราซิลเลยไหมนะครับผมนะเอาล่ะในส่วนของอัปเดตแฟชั่นต่อมานะครับผมในส่วนของแฟชั่นทั้งสองชุดนี้นะครับก็ทางข้อมูลที่ผมไปหามานะครับเขาบอกว่าเป็นแฟชั่นที่อยู่ในตู้ Diamond Royale ชุดใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นเซตใหม่เลยนะครับผมที่จะนำเข้ามาในตู้ Diamond Royale นั่นเองนะครับพร้อมกับแฟชั่นชุดผู้หญิงชุดนี้นะครับผมเอออันนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเท่าที่ไปหามานะครับผมนะในแฟชั่นของ Diamond Royale นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ไทยเรานะครับเหลือ Diamond Royale อยู่ระยะเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับผมนะก็จะอัปเดตแฟชั่นใหม่เข้ามานะครับซึ่ง สอง ชุดนี้นะครับผมที่ผมรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในแฟชั่น Diamond Royale ก็เป็นไปได้นะครับเอาล่ะต่อมานะครับผมก็จะมารีวิวแฟชั่นชุดฟุตบอลแห่งประเทศบราซิลนะครับผมซึ่ง ทีมของฟุตบอลประเทศบราซิลนะครับผมก็จะมีแฟชั่นและก็มาสคอตประจำประเทศนะครับผมซึ่งมาสคอตประจำประเทศนะครับผมของประเทศบราซิลก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับผมนะก็เป็นมาสคอตของประเทศบราซิลเป็นทีมนักฟุตบอลนะเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดนักฟุตบอลนะครับผมประเทศบราซิลนะแต่ว่าจะมาในส่วนของตัวมาสคอตแทนนะครับผมแล้วก็เปิดตัวไปอีกชุดหนึ่งนะครับผมสามชุดด้วยกันนะก็จะเป็นชุดทีมฟุตบอลนะครับผมประเทศบราซิลนั่นเองนะครับผมก็จะมีอยู่สองชุดสามชุดด้วยกันนะครับผมจะเป็นสีดำแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับผมจะเป็นสีเทาๆออกดำๆนะครับเทาตัดดำมีลวดลายนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จะเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับผมของประเทศบราซิลนะครับซึ่งคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยก็น่าจะถูกนำเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมในของฟุตบอลประเทศบราซิลผมก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะเข้ามาวันไหนนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นรอประกาศจาก Garena Free Fire อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอาละสำหรับอัปเดตในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในคลิปหน้าแล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTCGAMER มีจุดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับส่วนใครที่อยากรู้ว่าเพจอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Garena Free Fire เนี่ยคอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ